ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับในส่วนของฮีโร่ใหม่นะครับเป็นฮีโร่ใหม่ตำแหน่ง support นะครับเป็น support ที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดนะครับฮีโร่ตัวนี้นะครับเป็นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Konger นะครับแล้วก็มี skill ที่โกงมากที่สามารถขโมยไอเทมฝั่งตรงข้ามได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวความสามารถให้ดูนะครับนี่นะฮะ โมเดลนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูความสามารถกันเลยนะครับ ส่วนใครนะครับอยากมี
归此三仙呢？
ID RoV นะครับก็ทักไปได้นะครับที่แอปฟ้าแอดมินต้น
一年修九
PB7 นะครับของจริง
虚则步步杀机，
ต้องมีคนติดตามมากกว่า 200,000 คนนะครับและใครอยากเติมปองนะครับก็เติมได้กับเติมที่โกเปนะครับเป็นบริการเติมเกมออนไลน์
实则笑当心，归洞的三仙呢？
แล้วก็มีโปรสำหรับคนที่เล่นเกม RoV ด้วยนะครับเดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มอธิบายนะครับในส่วนของความสามารถของ
一年修九孔。
skill passive นะครับ skill passive นะครับเมื่อ Konger เดินนะครับ Konger จะทำการสะสมเก็บพลังงานแบบอัตโนมัตินะครับและเมื่อเก็บเต็ม Konger นะครับจะทำการ teleport ไปยังตำแหน่งที่มีเครื่องหมาย mark ไว้นะครับเป็นเครื่องหมายวงสีขาวนะครับเห็นไหมครับจะมีเครื่องหมายอยู่ เงื่อนไขนะครับในการ teleport นะเรานะครับต้องปล่อยมือออกจากหน้าจอนะครับหรือปล่อยมือนะครับจากปุ่มจอยสติ๊กนะครับหรือปุ่มเคลื่อนที่นะครับ ดูนะฮะ นี่นะครับและเมื่อเคลื่อนที่นะครับหรือ teleport ไปนะครับ Konger จะสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายแรงขึ้นนะครับแล้วก็ยังสามารถขโมยไอเทมเป้าหมายได้1ชิ้น และเรานะครับยังสามารถใช้ความสามารถของไอเทมที่ขโมยมาได้นะครับดูนะ
三仙归洞只有一个命，
ชุดนี้ครับ นี่ฮะ
那就
เป้าหมายก็จะไม่มีไอเทมนั้นอยู่ในตัวนะครับ จะไม่สามารถ ใช้ความสามารถของไอเทมนั้นได้นะครับที่ถูกขโมยมา ดูนะครับ
妙手空空。
นี่ครับ แล้วก็ใช้ได้นะฮะ แล้วก็เมื่อเรานะครับโจมตีเป้าหมายนะครับที่ไม่ใช่ฮีโร่นะครับเราจะได้รับเหรียญทองเพิ่มเติม1เหรียญนะครับ ดูนะ นี่ครับ จะเป็นการขโมยเหรียญทองแทนนะครับ นี่ฮะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือหญิงนะครับสามารถขโมย ไอเทมเป้าหมายได้นะครับถ้าเป็น creep จะขโมยเงินแทนนี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ passive คือเจ๋งมากเลยฮะ
脚下三尺是阴阳界，想好了再行。
นี่นะครับ มันจะสุ่มมานะครับไอเทม
瞧好了。
ประมาณนี้เลยแล้วก็ในส่วนของความสามารถของ skill หนึ่งนะครับ skill นี้นะครับเมื่อเรากดใช้นะครับเรานะครับจะทำการสร้างร่างเงาขึ้นมานะครับร่างเงานี้นะครับเราสามารถกด skill ซ้ำเพื่อสลับตำแหน่งของร่างเงาได้นะครับแล้วก็ยังสามารถฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองได้แล้วก็ทำให้เรานะครับสามารถขโมยไอเทมเป้าหมายได้สูงสุดที่2ชิ้นเลยครับดูนะครับ นี่ฮะนี่เลย สามารถขโมยได้สูงสุดที่2ไอเทมนะครับ ปึ๊บ ร่างเงาสามารถช่วยเราตีได้นะ เห็นไหมครับ ขโมยได้2ไอเทมเลย ชึบ นี่ครับ กดชาร์จพลังงานให้เต็มนะครับแล้วก็กด skill ปล่อยชึบ นี่เลยฮะ อันนี้ก็คือความสามารถของ skill 1แล้วก็ในส่วนของความสามารถ skill 2นะครับ skill นี้นะครับเมื่อเรากดใช้เรานะครับจะ teleport ไปยังตำแหน่งที่เลือกนะครับพร้อมกับสร้างร่างเงาขึ้นมานะครับ นี่ฮะ แล้วเมื่อกดซ้ำนะครับเราจะทำการสลับตำแหน่งกับร่างเงา skill นี้สามารถฟื้นฟู HP ให้กับ Konger ได้นะครับและยังสามารถขโมยไอเทมเป้าหมายได้สูงสุดที่2ชิ้นนะครับ นี่ครับปึ๊บ
乘风破岸，
นี่นะฮะ 2ชิ้นเลยนะ
物归原主。
อันนี้ก็คือความสามารถของ skill 2นะครับแล้วก็ในส่วนของ skill ultimate นะครับ skill นี้นะครับเมื่อเรากดใช้เรานะครับจะทำการสร้างร่างเงาขึ้นมา2ร่างนะครับพร้อมกับสร้างพายุหมุนสร้างความเสียหายทางกายภาพแก่เป้าหมายนะครับและเมื่อกดซ้ำนะครับเรานะครับจะทำการสลับตำแหน่งกับร่างเงาได้นะครับดูฮะ
归洞的三仙啊，
นี่เลยครับ
一年收九两。
เนี่ยกักขังเป้าหมายไว้ครับปึ๊บปึ๊บแบบนี้
归洞的三仙啊，一年收九两魂。
นี่แหละ กดซ้ำก็จะสลับตำแหน่งกับร่างเงาครับ ร่างเงานะครับสามารถสร้างพร้อมกันได้สูงสุดที่2ร่างนะครับ ดูนะฮะ ปึ๊บ
藏仙，
นี่เลย
虚则步步杀心，
เป็น support ที่มีร่างเงานะครับ
实则象棋手棋。
ชึบ
拿来吧你。
ปึ๊บ
华三清，
อันนี้ก็คือความสามารถของ Konger นะฮะ
归洞的三仙啊，
เดี๋ยวจะให้อเลนนะครับแล้วก็ Konger สู้กันดูนะครับ เป็นสาย support นะครับตัวนี้
接彩布的时辰，
นี่เลยฮะ
命的光景。归洞的三仙啊，一年收九两，
ชึบ
两手空空。
ก็ประมาณนี้นะครับในการมา รีวิวฮีโร่ใหม่ของเออนะครับ อย่างเงี้ยฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ